สวัสดีครับ ผมเฮียโมสต์โคตรเฟี้ยวครับผม วันนี้เรามารีวิวสินค้าตัวหนึ่งเจ้าตัวนี้พิเศษยังไง แล้วมันคืออะไร มันคือกล้องติดรถยนต์ครับ มาจากค่าย Hikvision ซึ่งเป็นกล้องผู้ผลิตกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องชุดกล้องหน้ากล้องหลังตัวท็อปสุด ซึ่งมันมีความละเอียดคือกล้องหน้าตัวที่ถืออยู่ตอนนี้ครับ เป็นตัวแม่ ความละเอียดมันอยู่ที่ สอง เค ครับ เนี่ยครับดูตัวเลข สอง สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ครับ นั่นเท่ากับความละเอียดเท่ากับ สอง เค Quad เอช ดี ครับ ตัวนี้ความละเอียดสูงมาก ความละเอียดสูงสุดเท่าที่เคยทำมาครับ ก็จะมาคู่กับกล้องหลัง ตัวนี้จะเป็นกล้องหลังครับ กล้องหลังแบบ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี ปกติ Full เอช ดี น่ะอยู่เป็นกล้องหน้า แต่ตอนนี้เอาเป็นกล้องหน้าความละเอียดสูงกว่า Full เอช ดี แล้วครับ ก็คือกลายเป็น สอง เค ครับ ตัวนี้ชัดมาก ชัดกว่ากล้องในตลาดทั่วๆไปเยอะครับ ก็เอาง่ายๆก็ชัดประมาณ สอง เท่าจากกล้องปกติ ตัวนี้มาพร้อมกับการรองรับ memory สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิก มีระบบที่สำคัญของกล้องตัวนี้คือสามารถอ่านไฟไฟเขียวได้ ในขณะที่เราจอดรถติดไฟแดงอยู่ ถ้าเกิด
Traffic light turns green.
นั่นหมายความว่า กล้อง กล้องจะบอกเราว่าตอนนี้ไฟเขียวแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่หยุดเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือกำลังเพลินอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันก็จะบอกว่ารถคันหน้าเคลื่อนที่แล้ว อ่า keep keep forward the car
Keep up with the car.
อ่า มันก็จะพูดประมาณนี้ขึ้นมา เราก็จะรู้ว่าเราต้องขยับรถตามคันหน้าไปโดยระมัดระวัง ครับ อ่า อีกอันหนึ่งก็คือเซ็นเซอร์การเปลี่ยนเลน หรือเซ็นเซอร์ตรวจจับคันข้างหน้า อีกอันหนึ่งที่สำคัญ สำคัญกับ การจอดรถไว้นิ่งๆ ในขณะที่เราไม่อยู่ไม่อยู่กับไม่อยู่กับรถ ก็เรียกว่า parking monitoring ก็คือตรวจจับการกระแทกของตัวรถ การสั่นของตัวรถในขณะที่เราไม่อยู่ที่รถหรือดับเครื่องยนต์ไปแล้ว กล้องตัวนี้ก็จะตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วบันทึกโดยอัตโนมัติทำให้ปลอดภัยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ บันทึกด้วยระบบ เอช สองหกสี่ จะเปลี่ยนระบบการบันทึกใหม่ก็คือเราจะดูในรูปแบบของการบันทึกด้วยกล้องวงจรปิด เมื่อก่อนเราจะเป็นบันทึกเป็นไฟล์ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนระบบการบันทึกเป็น เอช สองหกสี่ ครับ Video Compression ทำให้เราสามารถ บันทึกได้นานยิ่งขึ้นกับ Memory เท่าเดิม ตัวนี้มี G-sensor มี GPS ในตัวนะครับ สามารถ ดูว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง โดย โดย โดยผ่านแอป ที่ต่อแอปในมือถือในสมาร์ทโฟน ทำให้เราสามารถเห็นว่าแต่ละวันที่เราไปไปไหนมาบ้าง บางทีเราลืมกันลืมได้ครับ ตัวนี้ช่วยให้เรากันลืมได้ แต่ถ้าเป็นบ้านที่มีมีเขาเรียกว่า มีครอบครัว เอ่อติดในรถสามีคุณภรรยาเกิดไปดูว่าวันนี้คุณสามีไปทำงานไหมจริงหรือเปล่า เอ่ออันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> มันก็บอกยากครับ <laughs> เอ่อ ก็ กล้องดีทุกอย่างดีหมดครับแต่ที่ไม่ดีคืออาจจะโดนจับผิดได้ อุปกรณ์ที่ติดมาในในตัวตัวกล่องชุดนี้กล้องชุดนี้นะครับ ก็จะมีในกล่องก็จะมีตัวกล้องชุดหน้า อันนี้กล้องชุดหลัง ส่วนนี้จะเป็น power adapter ตัว adapter แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์จะเหลือแค่ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ครับ ชุดนี้จะใช้ สอง แอมป์ เพราะว่าไฟมันต้องเลี้ยงกล้องหน้ากล้องหลัง ก็เลยกินไฟเยอะนิดนึง ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัว Bluetooth Remote เหมือน Bluetooth Remote ในการ ในการกดปุ่มฉุกเฉินในการกดถ่ายหรือถ่ายวิดีโอหรือกดถ่ายภาพครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยชุดหนึ่ง ก็ จัดเต็มครับชุดนี้ได้มาแบบว่า เยอะๆเลยครับ ฟังก์ชันเต็ม เรามาดูตัวตัวตัวจริงกัน ก็จะมีตัวชุด ชุดตัวแม่และตัวลูก กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับอ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นรีโมท โอเคเลยครับ อุปกรณ์หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ส่วนด้านในอีกชั้นหนึ่ง ด้านในอีกชั้นหนึ่งก็จะมีตัว ตัว คู่มือครับ แต่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อ่าน คู่มือแล้วก็แผ่นไอ้แผ่นกาว กาว สาม เอ็ม ในการติดอุปกรณ์ต่างๆ อ่า ส่วนอีก ชั้นหนึ่งก็จะเป็น สายของกล้องชุดหลังครับ อันนี้ก็เป็นสายไฟของกล้องชุด ไฟสายไฟเลี้ยงทั้งทั้งกล้องหน้ากล้องหลังครับ ชุดนี้ สามารถเอาไปจ้ำกับแผงฟิว หรือสายไฟที่ที่มีอยู่อยู่เดิมของรถยนต์ได้เลยครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ที่จุดบุหรี่นะครับ มีฟิวมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ฟิวอยู่ด้านในครับ อ่า นี่มีฟิวให้เรียบร้อยครับ ฟิวไม่ขาดด้วย อ่าครับ มีฟิวเรียบร้อยเลยครับ ปลอดภัย แน่นอน ติดตั้งง่าย ก็อุปกรณ์หลักๆก็มีอยู่แค่นี้ครับ แล้วก็ หลังจากนี้ เราก็จะไปดู ภาพที่ได้จาก จากกล้องชุดนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูภาพจริงจากการทดสอบการใช้งานจริง กันอีกทีนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเฮียมดโคตรเฟี้ยวครับผม วันนี้เรามาทดสอบกล้อง หน้ารถกล้องติดรถยนต์นะครับ กล้องหน้าหลังตัวนี้จาก Hikvision นะครับ ตอนนี้ความละเอียดอยู่ที่กล้องหน้า สอง เค กล้องหลังจะเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ รองรับ memory สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ฟังก์ชันหลักๆก็ควบคุมทั้งทั้งหมดด้วย เอ ไอ มีฟังก์ชันพิเศษคือ สามารถอ่านป้ายจำกัดความเร็วได้ ป้าย ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ ข้างๆทางครับ แล้วก็ สิบ หกสิบ ข้างๆทางครับ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าตอนนี้ไฟเขียว
Traffic light turns green.
อ่าเห็นไหมมันพูดแล้ว มันบอกว่าไฟเขียว โอเค
Keep up with the car.
อ่า แล้วก็ให้เราเคลื่อนรถไปข้างหน้าได้ อ่ามันก็จะพูดอย่างนี้ นี่คือฟังก์ชันอัจฉริยะที่ได้จากการทำงานของ เอ ไอ ครับ ตัวตอนนี้ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดเท่าที่มีอยู่นะครับ ก็เป็นกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้านี่ความละเอียดอย่างสูงครับ สอง เค ส่วนกล้องหลังก็ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี
Traffic light turns green.
นี่มีบอกมีบอกด้วยไฟเขียวแล้วไปไป
Keep up with the car.
เออ ไปไปข้างหน้าไป
Speed limit of forty.
อ่า เห็นไหมเมื่อกี้มันอ่านว่า speed limit อยู่ที่ยี่ เอ๊ะไม่ยี่สิบ สี่สิบ คือข้อเดียวเลย คือมันไม่ยอมพูดภาษาไทยแค่นั้นเอง มันพูดภาษาอังกฤษ เราก็ต้องพยายามฟังมันนิดนึง
Traffic light turns green. Keep up with the car.
เลยวันนี้ก็ได้อยู่
Speed limit of fifty.
อ้าว